เช้านี้นะครับ สายๆแล้วล่ะครับผม เก้าโมงกว่า ปริมาณน้ำโขงที่ถ่ายจากเมื่อวานนี้นะครับ พอวันนี้ยังคงที่นะครับ คงที่นะครับ น้ำยังไหลเชี่ยว เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้มืดครึ้มนะครับ แดดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไปตรงมุมโน้นกันนะครับ นี่ต้นผักกุม เซาะดินไปเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ดูเพื่อนๆสายๆของวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ <laughs> หรือเม็ด เม็ดกว่าๆถึงต้นสับปะรด ดูจากสถานการณ์นะครับ ถ้าฝนไม่ตกลงมานะครับ น้ำเหนือไม่ไหลบ่า ก็น่าจะลดลงนะครับ ดูจากสถานการณ์นะครับ เนี่ยขยะมูลฝอยก็ยังไหลกันเรื่อยๆครับ แม่น้ำโขงนะครับ ถ่ายที่ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนมนะครับผม เนี่ยถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ ปลาขึ้นนะครับเนี่ย ถ้ามาตกเบ็ดนะครับ หรือเขาเรียกว่าใส่รอบนะครับ จะมีนะครับตรงนี้ มีปลา ก็ฝากเตือนภัยนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงหรืออยู่ตรงกลางหาด กลางเกาะอะไรต่างๆ ระมัดระวังนะครับผม เห็นไหมครับ น้ำไหลแรงครับผมไหลเร็วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยมีแสงแดดออกมาหน่อยแล้วครับ โผล่มาหน่อยแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ นะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม